สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับ Ody Channel กันอีกครั้งครับ แล้วก็มาวันนี้อยู่ใน GTA FiveM เหมือนเดิมครับว่า หลังจากที่เราทำงานมาเราก็พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างครับ แล้วก็วันนี้เห็นแหมมีการเปิดประมูลรถครับเดี๋ยวผมว่าจะไปร่วมงานสักหน่อยครับ จะแวะไปดูว่า มันมีรถอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เราจะไปตัวเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเรา เจอรถที่ถูกใจแล้วเกิด แหมมันราคามันถึงพอดีเนี่ยเราก็ต้องคว้าไว้นะครับแหมซื้อรถไว้แบบขับเท่ๆหน่อยอะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับว่า จะมีรถอะไรน่าสนใจหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องไปกดตังค์ก่อนครับไปเพราะตอนนี้ตังค์ติดตัวมีอยู่แค่นิดหน่อยครับเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนครับ อ๋อมันเป็นประตูเข้าไปนี่หว่ากูก็ขับวนอยู่ตั้งนานชิบหายอ๋อเป็นธนาคารใหญ่โอเคกดตังค์ก่อนมีเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห10 20 30มากูถอนหมดเลย เท่าไหร่นะเมื่อกี้10 23 10ใช่ไหม เสร็จสิ้นไปหมดตูดครับ ลุย เตรียมไว้ก่อน เหลือดีกว่าขาดจังหวะนี้ ไปเอาล็อกรถไว้นี่มา ไปขึ้นรถ ไปจุดประมูลกันครับได้รับแจ้งมาว่าอยู่ลานนี้ลานประมูลนี้ ไปมันเป็นการเสียเวลาครับไปดูว่าจะมีรถถูกใจเราหรือเปล่าครับวันนี้ไปที่งานกันเลยครับ นี่ไงปาดหน้าเขาให้ มา น่าจะใช่นะ ประมูล3คันไว้ซ้ายมือโอเค เดี๋ยวดับเครื่องก่อน มา ล็อกรถด้วยเดี๋ยวคนขโมย ใช่เปล่าวะ อ้าวโบ แบ เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ที่นี่วะ เอ้ยงงแล้วกู เอ้ย โอ้โหดึงกันมาอย่างนี้เลยนะ โอ้โห โอ้โหคนเพียบเลยวะ
เฮ้ยโยมปล่อยอาตมา
อาตมาอีกแล้วเหรอ
คนเพียบเลยเว้ย
เออปล่อยอาตมาเดี๋ยวนี้เลยนะโยมอยากอาบัติอะไร
สนุกไหมคะ
ตรง
เอาเว้ยเอาเว้ย
อย่ามาสู้กับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ข้างล่างได้ยิน
ได้ยินครับ
แล้วข้างหลังได้ยินกันไม่น่า
ถ้ายิงก็ไม่ต้องจับ
ตรงคนหัวเหลืองอะได้ยินไหมน่ะ
เดี๋ยวปล่อยเจ๊แล้วโอเค
หัวเหลืองๆนู่นนะ
หมอครับหมอ
ครับ
หัวเหลืองได้ยินไหม
เดี๋ยวผมเทสให้เดี๋ยวผมเทส
ฮิวให้หน่อยครับฮิวให้หน่อย
เดินไปฟังให้หน่อย
คนไหนครับ
สูตรเขียวน่าจะตังค์เยอะผมว่า
โอ้ยไม่เยอะหรอก
โอ้ยเขียวน่ากลัวปะ
ใครมีตังค์บ้างครับ
ฮัลโหลเจ๊ เจ๊ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
1 บาท
ผมมี500อ่ะผมมุดได้ไหมอ่ะ
ได้
เอากรอบป้ายทะเบียนไปก่อน500
โทษโทษโทษ
อย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
500 500 500
เซิร์ฟติเซิร์ฟ
ที่สามคนจังหวัดนี้
เอาว่ะนับถอยหลังว่ะ เออ
อย่าฝัดครับ อย่าฝัดข้อความครับ
Ladies and gentlemen,
เฮ้ยเย็น
welcome to Thailand Roleplay.
เย้
คันนี้ RX เริ่มประมูลที่ 10,000 บาท
10,000 บาท
เคาะ
โอ้ย
เคาะเคาะ
หนึ่ง RX7
เคาะ เคาะ 2,000
ช่าง ช่าง20,000ครับ
เคาะ1,000ครับเคาะทีละพันนะครับ
ชาโป30,000ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เร็วเกินเร็วเกิน
เอาอย่ากรอกความหมายเอาความเป็นจริงด้วยครับผม
รถคันนี้ประสิทธิภาพก็อย่าหลังจากที่ใครประมูลได้นะครับ ก็จะแต่งให้ฟรีครับ แต่งเต็ม
โอ้แต่งเต็มด้วยวะ
วันนี้ใครคือผู้โชคดียินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
เฮ้ยกีตาร์ลอยคืออะไรวะน่ะ
เริ่มประมูลเลยครับ10,000ครับ
ชาโปครับ ชาโป30,000ครับ
มาแรงมาแรง
เคาะทีละพันเคาะทีละพันพูดเลยครับ
ก็ผมรวยอ่ะผมรวยผมเคาะเลยไม่ได้เหรอผมโอ้โห
คน
32,000ครับกวิน
มีใครอยากได้ไหมครับ ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้34,000แล้วครับ
35,000เพนกวินครับ
40,000ชาโปครับ
เพนกวินครับ
โอ้โห40,000แล้ววะ
บาง50,000ครับ
อุ้ย50,000
51,000ครับ
โทนี่100,000ครับ
53,000ครับ
52,000 53,000แล้วครับ
53,000ว่ะ
ใครก็ได้ฉีกใครก็ได้ฉีก
กวัน55,000ครับกวิน
โทนี่แสนหนึ่งโทนี่แสน
กวิน55,000ครับโทนี่100,000ครับ
ดิว200,000ครับ
พี่มิกอยู่ไหนวะ
โอ้โหแต่ละคน
อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้
กวิน
เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้
55,000
ดิว200,000ครับ
ใคร200,000นะครับ
ผมเนี่ยกระเป๋าม่วงกระเป๋าชมพูกระเป๋าส้มเนี่ย
ตอนนี้200,000แล้วครับ
กด X ไว้ครับ
ตอนนี้200,000แล้ววะ
ยกมือเลยครับยกมือเลย
เร็วเกินเร็วเกินมันจบเร็วมันจบเร็วมันจบเร็ว
ใช่ครับ
มีใครสู้ไหมครับ200,000
โทนี่250,000ครับ
เอาเว้ย250,000เว้ย
โทนี่250,000
เอาเว้ยเอาเว้ย
250,000ครับ
โอ้โหเกิน
เอาเว้ยเอาเว้ย250,000ว่ะอ่ะแล้วกูทิ้งบุหรี่ทำไมวะเนี่ยโอ้โหตายช่างมันไม่เป็นไร
250,000ครั้งที่หนึ่ง250,000ครั้งที่สอง
เอา260,000ว่ะ
260,000ครับ260,000
250,000
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเอาที่เคาะก่อนแป๊บนึงครับ
กวิน270,000ครับ
โอ้ย
ดิว280,000ครับ
280,000แล้วครับ
โทนี่300,000ครับ
โทนี่300,000ครับ
โอ้โหเอาเว้ย300,000แล้วเว้ย
แต่500,000แล้วอย่างเงี้ยนะ
เท่าไหร่นะครับโทนี่300,000ครั้งที่หนึ่ง
เอาว่ะไม่มีใครสู้แล้วมั้ง
โทนี่300,000ครั้งที่สอง
เบาอ่ะบอกเลยเบาอ่ะ
อยู่350,000ครับ350,000 350,000
ใคร350,000
ทันปะวะทันปะโอ้ทันว่ะ
ใคร350,000ครับ
เย้
โทนี่400,000ครับ
ขอโคตรรวยเย็ดเค
400,000แล้วไอ้
ปิดประมูลไปแล้ว
iX7 คันเดียวเนี่ย
จะมา
ไม่นาทีสุดท้ายยังไม่ทันเคาะเลยยังไม่ทันเคาะเลย
เฮ้ยมันปิดประมูลไปแล้ว
โทนี่400,000นะครับ
งอแงวะเฮ้ย
โอ้
คือชอบเสียงเคาะ
การข้างหลังข้างหลัง
400,000ว่ะคันนี้
น่ารักอ่ะ
จบแล้ว
ทำกับข้าวมันสับหมูบอก
เคาะยังงี้เคาะยังงี้
มีกบอยู่ข้างพอดี
ว้า ย้ำกบแน่ว่ะ
อย่าแป๊บนึงนะอย่าขับคันที่สองคันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวคันที่สองมา
พี่ตีอยู่ไหนวะพี่ตี
ข้างหลังข้างหลังคันสีดำ
เฮ้ยมอไซค์มอไซค์
โอ้
มอไซค์ก่อน
เอาคันดำก่อนเอาคันดำก่อน
เฮ้ยคันดำรุ่น
เฮ้ยคันดำก่อน
เฮ้ยคันดำเอาไปรุ่น
กอบละแสน
ก็เปิ้ลนั่นแรงกว่าครับ เงียบกิ๊บจังหวะนี้
ได้กับเขา
โอ้จบแล้วมอไซค์ก่อน
มอไซค์ก่อนอยู่แล้ว
จะดีขยาวอ่ะ
ขอถามนะครับเครื่องกี่ซีซีครับ ผมถามซีซีครับผมถามซีซี
นัดสู้หน่อยพี่นัท
หมอซุป ซุปด่วนๆเลย
ผมใช้แรงเอวครับ
สโนว์แมน 6,000 ครับ
ดิว50,000ครับ
โอ้เกิน
เกิน
เกินเกิน
เพนกวิน60,000ครับ
บัง100,000ครับ โอ้ กาจะไม่ให้ประมูลเลย
จบเร็วเกิน
วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ เอาใหม่นะครับเริ่มที่50,000ครับ
บัง100,000ครับ
ฮะ
บัง100,000
โอ้คุณเกทับนี้ได้เหรอ
ค่อยๆได้ไหมค่อยๆได้ไหม
มันจะจบไวไปมันจะไม่หนกอะดิ
ใช่
ค่อยๆใส่ดีกว่า
เอาเคาะทีละ3,000พอ เริ่มที่5,000ครับ
บิว8,000ครับ
พันครับ
บิว8,000นะ
อยู่ที่บิวครับ
17,000
สโนว์แมน 9,000 ครับ
อยู่ที่สโนแมนครับสโนแมน9,000
ชาโป 12,000ครับเอาแต่รถไม่เอาล้อ
อยู่ที่ ชาโปครับชาโปอยู่ที่12,000ครับ
บิว15,000
อยู่ที่บิวครับบิว15,000ครับ
บัง20,000ครับ
20,000แล้วครับ
เออไม่ประมูลแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น งั้นเอาเป็นล่าสุดนะครับ อยู่ที่15,000ครับ
บัง20,000
กวินเท่าไหร่นะครับ
บัง20,000
อยู่ที่บังครับบัง20,000ครับ
เดี๋ยวหน่วยงานจะเปิดให้อีกรอบหนึ่งครับหน่วยงานนะ
ใคร21,000นะครับ
25,000ได้ไหมครับ
หมอฮอปเปอร์อยู่ที่21,000ครับ
เดี๋ยวหน่วยงานจะเปิดให้อีกรอบหนึ่ง
บัง25,000
อยู่ที่บังครับบัง25,000ครับ
ชาโป30,000ครับ
อยู่ที่คุณชาโปครับชาโป30,000
บัง35,000
อยู่ที่บังครับบัง35,000ใคร40,000ครับ เมื่อกี้ใครใส่มา40,000เลย
เพนกวิน43,000
เพนกวิน43,000ครับ
บัง45,000
อยู่ที่บังครับบัง45,000
ชาโป50,000ครับชา
โปครับชาโป50,000ครับ
บัง55,000บัง55,000ครับ
อยู่ที่บังครับครับ
เพนกวิน60,000
อยู่ที่เพนกวินครับเพนกวิน60,000
บัง65,000ครับ
อยู่ที่บังครับบัง65,000
ชาโป70,000ครับชาโป
อยู่ที่ชาโป
โอ้ยเอา70,000แล้วเว้ย
บัง80,000ครับ
จีเมล88,888 บาทครับ
ช่วยลงมาด้วยสูงใคร90,000ครับ
บัง95,000
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรอยู่ที่บังครับ95,000
ชาโป
120,000ครับ
บัง130,000ครับ
อยู่ที่บังครับบัง130,000ครับ
140,000ครับ140,000
เอา
ชาโป140,000ครับ
เอาเว้ย
ใส่ราคาบอกชื่อเลยนะครับใส่ราคาบอกชื่อด้วย
ชาโป150,000ครับบิดสู้ตัวเองครับ
อยู่ที่ชาโปครับชาโปอยู่150,000ครับ
ครับผม
150,000แล้ว
มีใครสู้ไหมครับ
ครับมีรถกี่คันประมูล
นับปิด10 วินะครับชาโป150,000ครั้งที่หนึ่ง
ดิว160,000ครับดิว
อยู่ที่คุณดิวครับดิว 160,000ครับ
เอา 160,000 เว้ย
ดิว160,000ครั้งที่หนึ่งดิว160,000ครั้งที่สองดิว160,000ครั้งที่สามดิว160,000ครั้งที่สี่
เท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่แล้วครับ
อยู่ที่160,000ครับอยู่ที่คุณดิวดิว160,000ครั้งที่ห้าก
วิน170,000ครับ
อยู่ที่คุณกวินครับกวิน
ทำไมมันนับ
170,000ครั้งที่
ปกติเขานับ3ก็ไม่ใช่เหรอวะประมูลนะ
170,000ครั้งที่สอง
ชิบหาย
คุณกวิน170,000ครั้งที่สาม
กูดูกูอยากจะรู้มันจะนับเท่าไหร่ปิด
170,000ครั้งที่สี่
4แล้ว
170,000ครั้งที่ห้า170,000ครั้งที่หก
เอา6แล้วกูว่านับถึง10แน่เลย
เจ็ด
ดิว180,000ครับดิว180,000
คุณดิว180,000
180,000เว้ย
อยู่ไหนครับดิว
180,000ครั้งที่หนึ่ง
ยกมือครับยกมือ
กวิน
180,000ครั้งที่สอง
กวิน185,000ครับ
กวิน185,000ครับ
เอาป่ะบิดกันหลักพันแล้วเว้ย
185,000ครั้งที่หนึ่ง
พี่
เอางั้นกูยืนนิ่งแล้วกัน
185,000ครั้งที่สอง
พี่กวิน
185,000ครั้งที่สาม
ว่าไง
185,000ครั้งที่
เดี๋ยวจบประมูลพี่มาช่วยผมวอลหน่อยดิ
สี่ 185,000ครั้งที่ห้า
ใช่
185,000ครั้งที่หก
โอเคครับ
185,000ครั้งที่เจ็ด
นับ10แหละสงสัย
185,000ครั้งที่แปด185,000ครั้งที่เก้า
ได้ครับปิดต่อได้ครับ
185,000ครั้งที่10ปิดครับผมคุณกวินได้ครับ
185,000เว้ย
ไอ้นิวเงินเดือนคูณ2มึงฆ่ากู
ใครมีใครใจดีบริจาคไหมครับผมใครใจดีบริจาคไหมครับผมบริจาค
ก็ต้องแบบนี้แหละ
บริจาคได้นะครับผมได้ทุกอย่างครับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยยาไอยาบ้ากัญชาอะไรก็ได้
เราจะเริ่มเปิดประมูลรถคันนี้กันแล้วนะครับ
มาแล้วเว้ยไข่มันวิ่ง
คันนี้ขอเปิดที่10,000นะครับบิดได้ครั้งละ5,000นะครับขอให้ทุกการบิดลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ
กูว่าทะลุล้านนะคันนี้
ใครจะเป็นบิดแรกครับ
ไอ้เซเว่นเมื่อกี้ไม่ยังสี่
ชาโป 15,000ครับ
กวิน20,000ครับ
กวิน20,000ครับ
50,000จานมานิดหน่อยจาน
ชาโป 25,000
โอนี้50,000ครับ
ผม
ยิง60,000ครับ
ยิง60,000ครับ
60,000
ชาโป 70,000
ชาโป
ยาวๆดูไปก่อนยาวๆกูว่ากูไม่น่าได้อยู่แล้วล่ะคันนี้ชิบหายกูมีอยู่แสนเดียว
บางแสนนึง
ชาโป 120,000
ชาโป 120,000
บางแสนสี่
บางแสนสี่ครับ
ชาโป 160,000
ชาโป 160,000ครับ
ผม200,000ครับ
คิง 200,000ครับ
ชาโป 220,000
ชาโป 220,000ครับ
กวิน 250,000ครับ
กวิน 250,000
ชาโป 260,000
เอาดิ
ชาโป 260,000ครับ
ดิว 270,000ครับ
เฮ้ยทำไมกูเสียพันหนึ่งเนี่ย
270,000ครับ
เฮ้ย
ดิวนายจะมาหักหน้าเราอย่างงี้ไม่ได้นะชาโป 280,000
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ครับ
กวิน 290,000ครับ
กวิน 290,000ครับ
ชาโป 300,000
ชาโป 300,000ครับ
แล้ว 400,000 แน่ๆขนาด X7 คันเมื่อกี้แม่งยัง7ไอ้เท่าไหร่นะ400,000มั้งครับเมื่อกี้
ของเงิน500ของเงิน500ใครก็ได้
ชาโป 300,000ครั้งที่
ใครมันขโมยกูไป 2,000 แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ชาโป 300,000ครั้งที่สอง
ปิดครับ
จบ 300,000เองนะเอา 305,000
ครับ
เสียงใครโผล่ขึ้นมานะ
เมื่อวานใช่ไหม 305,000
แถมมีแถม
306,000ครับใครใส่ 306,000ครับฮัลโหลใคร 306,000พูดชื่อได้
ยกมือด้วยครับ
307,000หมูหวาน
เมื่อวาน 370,000ครับ
เอา 307,000
จะไปอีกเอ้ยผู้หญิงขอนะ
370,000ครั้งที่หนึ่งครับ
เพนกวิน 301,000ครับ
370,000แล้วครับ
380,000ครับ
เพนกวิน 380,000ครับ
390,000ครับ
390,000หมู
เอาวะ
บอส 400,000 บอส
400,000เข้าไปแล้ว
450,000
ครับผม
450,000ครับ
เอา 450,000ว่ะ
450,000ครั้งที่หนึ่ง
ขอขับรถข้างหลัง
บอส500,000บอส500,000
บอส
500,000
500,000ครั้งที่หนึ่ง
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
500,000ครั้งที่สอง
550,000หมูหวานค่ะ
550,000
กูบอกแล้วแม่งต้อง
560,000ดิวครับ
ดิว560,000ครับ
บอส
บอส600,000ครับ
โอ้หยุดพอเถอะ
600,000ครั้งที่หนึ่ง
600,000แล้วอะ
600,000ครั้งที่สอง
650,000หมูหวาน
650,000ไปเอาเงินมาจากไหนกันวะ
มีใครสู้อยู่ไหมครับ650,000
เลยครับ
ใคร660,000ครับ
เจ๊หมูเองค่ะเสื้อเขียวค่ะ
เสื้อเขียววัวเขียวครับ
660,000ครั้งที่หนึ่ง
660,000
660,000ครั้งที่สอง
670,000หมูหวาน
เอา
670,000
670,000
670,000ครั้งที่หนึ่ง
ไปแล้ว
670,000ครั้งที่สอง670,000ครั้งที่สาม
เจอตัวเขียววิ่งหนีเลยเจอ670,000เข้าไป
เฮ้ยพี่พลอยรวยยังวะ
670,000ครั้งที่ห้า
กูเสีย3,000แล้วตอนเนี้ยใครมันเอา
670,000ครั้งที่หก
เฮ้ยหมอสลบหรือเปล่าน่ะ
670,000ครั้งที่แปด670,000ครั้งที่เก้า
ขัดหน้าไปแล้ว
670,000ครั้งที่10ปิดครับผม
ขัดหน้าเลย
670,000ว่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
พี่ยายผมเช็ดหน้าให้เห็นฝนตกใส่หน้าผม
กูนี่เดินหนีกูนี่เดินหนีเลยครับโอ้โห670,000ครับจบไปคันสุดท้ายวันนี้ถือว่ามาชิมลางก่อนแล้วกันครับไม่มีตังค์ครับไม่อะไรครับ <laughs> โอเคก็แหมเบิกมา100,000กูคิดว่าจะทำอะไรได้หน่อยนะไอ้ห่าขนาดมอไซค์เนี่ยกูยังประมูลไม่ได้เลยเวรแท้ๆโอเคก็เห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าจะมีอีกครับไม่รู้จะเก็บตังค์ทันหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเก็บตังค์ทันก็อาจจะมาแจมๆกับเขาหน่อยแต่ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละครับเหมือนเดิมครับ <laughs> มาเป็นผู้ชมครับโอเคก็แม่วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในเซิร์ฟครับก็แวะมาร่วมสนุกครับ ถ้าใครอยากจะมาเล่นด้วยก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord กับกลุ่ม Facebook ไว้ด้านล่างนะครับเซิร์ฟเวอร์ Thailand Roleplay นะครับ search ได้ครับก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามได้นะครับเพื่อมีตอนใหม่ๆจะได้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
เอาครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจของผมไปด้วยนะครับผม Ody NBA 2K นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมกดไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ